ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องซีเรียม chanal นะคะส
จังจ้า
สวัสดีค่ะพี่พี่น้อย
เด็
สวัสดีค่ะพี่พี่วันนี้นะคะก็มาทุ่งนานะคะ อุ้ยทำไมมันเป็นจังซี่ ทำไมมันเป็นแสงแบบนี้อะ หรือเราปรับกล้องผิดหรือเปล่า <laughs> พาทุกคนมายังเหลนทุ่งนานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็น ช่วงที่แบบเขาเกิดมาอย่างไร ช่วงผู้เฒ่าเพิ่นลงไห้ลงหน้านะคะผู้คนก็พากันว่านเขานะคะพี่พี่คะ ก็แบบ เขาเขาก็กำลังเกิดนะคะ ก็เลยลงมาซองเบิงค่ะ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ด้านหนู แดง ทำไรอ่ะ ก็เลยว่าลงมาลงมาเล่นทงนะคะ ลงมาแต่แต่มื้อเช้าละค่ะ โอ้แต่มื้อเช้าซะ นั่นแหละค่ะลงมาช่วงประมาณเช้าๆละค่ะ ก็ลงมาเล่นนะคะอ๋อทำไมสีมันเป็นสี
เฮ้ย
อืมนี่คืออะไร อืมอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ Hello what's your name what's your name อีเสือ <laughs> ชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
เอ้าเกือบไผ่เกือบแขวไผ่
จับจิ๋ว
เกือบจิ๋ว <laughs> อย่าจูบแก้มพี่สิอย่าจูบแก้มพี่สิอุ้ยทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เนี่ยจับเนี่ย
แบบ ตอนนี้กับประมาณหาโมงนะคะ อุ้ยชอบจังบรรยากาศแบบนี้ ตอนไทยตอนไทยวังเว้นแสงยังไม่ดีขนาดนี้เลย เนี่ยแสงแสงธรรมชาติคือสุดๆแล้วค่ะ โอ้ยอย่าไปหอมมันสิ น้องอย่าไปหอมมัน อืม จ้าเอ อืมสวนกับคงจะบ่ได้หดหรอกค่ะเพราะว่าฝนก็ตกอยู่ <laughs> โอ้ยห่วย <laughs> อย่าเห็นน้อง
อืมโอ้ย
โอ้ยอย่าเห็นน้องป้าไปย่างเหรนป้าเจียวป้า ป้า เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ พี่พี่ดูนั่นสิ เห็นขี้ฟ้าไหมนั่นแหละ มันกำลังจะตกค่ะทุกคนค่ะไปใส่เกือบแค้วกัน ใส่เกือบแค้วไปย่างเหรนนะคะ ทุกคน คือแบบมือนี้นะคะ ก็อยากสิมาอัปเดตเถียงของพ่อเฒ่านะคะ เพิ่นเพิ่นก็กำลังเพิ่นก็กำลังเฮ็ดแล้วนะคะแล้วเฮ็ดแล้วสักพักแล้วล่ะค่ะหาสิไปเบิ่งกันว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้าง นั่นเถียงเก่าเพิ่นนะคะโอ๊ยบ่เห็นดอกอันนี้อันนี้ของงัว อันนี้ของงัวเถียงเก่าเพิ่นก็สิเป็น เป็นคลิปคลิปที่หนูถ่ายตอน ตอนที่ว่าเป็นเป็นคลิปแกงเห็ดเพาะนะคะนั่นล่ะเถียงเก่าเพิ่น ไผที่แบบว่าผู้ใดที่เขามาเบิ่งอ่ะจะเห็นค่ะ มาเร็วๆมาเร็วๆ พี่ๆคนไหนที่เขามาเบิ่งนะคะก็ก็จะเห็นนะคะเถียงนั่นแหละเป็นเป็นเถียงเก่าของ คุณยายเพิ่นแต่เพิ่นกับบ้านในยายของเขามาเขาอยู่นะคะแบบกำลังเฮ็ดแล้วค่ะ ก็สิ ทาแบบว่า แล้วแล้วพุ่นละ แล้วยัง แล้วยังเพิ่น บ่เฮ็ดก็บ่ได้นะคะพี่ๆค่ะที่แรกเพิ่นว่าสิบ่เฮ็ดแต่ว่า บัดยามยามฝนแหมค่ะแบบฝนตกฝนลงมาสิ แล้วแบบว่าเถียงมองหันน้ำมันก็องน้ำมันก็เข้าอะค่ะเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดใหม่ พี่น้องเชื่อบ่เนี่ย เถียงหลังเนี่ยแม่เฒ่าหนูอะ หนูอันเพิ่นเพิ่นเป็นยายล่ะค่ะแต่ว่าเอิ้นเอิ้นแม่เฒ่าไปอยู่ภาคใต้ก็เลย เอิ้นติดติดมาเลย <laughs> เอิ้นแม่เฒ่าแต่น้อยเพิ่นเป็นยายหนูแต่หนูเอิ้นแม่เฒ่าอะ หมู่ว่าไผเอิ้นคือหนูบ่ แต่หนูเอิ้นเพิ่นแม่เฒ่านะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเชื่อบ่ว่าเพิ่นน่ะไผ่หญ้าอย่างเดียวนะคะเพิ่นเพิ่นไผ่แต่หญ้าเพิ่นก็ได้เงินไผ่หญ้าแล้ว เพิ่นก็ได้เงินไผ่หญ้าล่ะค่ะมาเฮ็ดเรือน เฮ็ดเถียงน้อยหลังนี้ คือเบิ่งอะไผ่หญ้าไผ่หญ้าได้ได้ได้เงินเป็นหมื่นทุกคนค่ะ ผู้เฒ่าเนาะเพิ่นคือแบบขยันแฮงค่ะมาค่ะ คือแบบข้างข้างหน้าก็บ่บ่ทันได้มี บ่ทันได้มีไอ้ <laughs> ข้างหน้าก็บ่บ่ทันได้มีอิหยังมาปิดดีนะคะเพิ่นก็เลยเอา เอาล้อรถมา เอาล้อรถมาอันนี้ไว้นะคะก็จะเปิด ไปหนูจิ๋วเข้าไปดูซิหนูจิ๋ว หนูจิ๋วโอ้ เห็นไหม คือแบบข้างในนะคะ ปูกระเบื้องสีขาวแบบมินิมอลเลยค่ะ ของกับบ่ทันได้ใหญ่เข้ามานะคะ กะสิทาพุ่นละคือ อุ้ยทุกคน หนูชอบแสงนี่มากเลย <laughs> พี่พี่หนูชอบแสงนี้มากเลย
อาจารย์ อาจารย์
ไอเขียวเส เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้ ที่ที่เบิ้ลงบบ่หลายนะคะน่ะ หน้าต่างหน้าต่างเนี่ยก็สิเอาเอามาจากเฮือนหลังเก่าที่เป็นเฮือนใหม่ตะกี้ตะกี้อยู่ในบ้านเพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่หลังใหญ่เป็นเฮือนสองชั้นนะคะก็สิเฮ็ดเป็นใหม่แล้ววันนี้หมู่เพิ่นพากันย้ายไปอยู่กระบี่ <laughs> เพิ่นพากันย้ายไปอยู่กระบี่บ่ได้กลับมาหลายก็เลยแบบปวกมันจ่อไหมคะพี่น้องคะปวกมันจ่ออุ้ยแสงแบบงามเลยพี่น้องเบิ่ง ป๊าดข่อยอยากสิให้เบิ่งแฮง โอ้ยมันบ่เห็นดอกมันย้อนแสงเออบ่ต้องเบิ่งดอก <laughs> เนี่ยคือแบบตะกี้ตะกี้ก็แบบว่าเพิ่นหมู่เพิ่นก็ไปอยู่ภาคใต้นะคะ ไปอยู่ <laughs> ไปอยู่กระบี่นะคะแล้วแบบปวกอีหยังมันก็มาจ่อไปขึ้นเบิ่งไปเป็นสิบยี่สิบปีนะคะกว่าเพิ่นสิได้ลบมาเพิ่นลบมาก็หนูใหญ่ล่ะค่ะมันยี่ยี่สิบกว่าปีละค่ะเพิ่นเพิ่นไปประมาณเนี้ยมั้ง ก็ลบลบมาก็เดี๋ยวมาหมางเฮือนหมางหยังออกแล้วค่ะ <laughs> มาใส่ใส่แล้วพ่อใหญ่ ฮะ โอ้ได้หอน้ำแข็ง แล้วคือแบบว่าอุ้ยหนูขอนั่งนี่ แล้วคือแบบว่าพ่อบวกจ้อแล้วแบบ แล้วคนบ่ได้อยู่บวกก็เลยไปอยู่แทน <laughs> ตกได้ลูก ก็เลยได้มั่งลงนะคะมั่งลงก็เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่พี่ๆน่าจะเห็นแล้วมั้งอาจจะหนูเคยเปิดคลิปอยู่บ้านหรือเปล่า หนูเคยหนูน่าจะเคยเปิดคลิปอยู่บ้านหลังหนึ่งอยู่นะคิดว่า กลับมาเฮ็ดใหม่เป็นบ้านปูนนะคะกะ อุปกรณ์เก่าที่เหลือก็เอามาเฮ็ดเป็นหน้าต่างหน้าต่างอยู่นี่นะคะ เฮ็ดเป็นหน้าต่างประตูนี่ก็บ่แม่นดอกประตูนี่กับประตูพระราชทานนะคะ <laughs> ของของส่วนหลายคือแบบว่า บ่ค่อยสิได้เสียเงินนะคะก็เลยก็เลยเบิดหน่อย สร้างกะเจ้าของเฮ็ดเองค่ะ เยี่ยมมาก <laughs> ยอมรับนะคะยอมรับว่าผู้ผู้เฒ่าหาเงินเก่งดีตั้งแต่สมัยหนูอยู่กับบีนะบอกโอ้ยหมู่เพิ่นพากันแบกปาล์มเฮ็ดงานสุดยอดเลยค่ะ แบกปาล์มหน่วยใหญ่ๆอ่ะเพิ่นก็แบกได้ค่ะทุกคนหนูชอบบรรยากาศ <laughs> เบิ่งติล่ะ อ่ะล่ะกวนกันแท้ มันก็บ่มีคลิป อิหยังจักสิถ่ายคลิปอิหยังค่ะก็เลยว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วพอดีก็เลยมาอัปเดตให้พี่ๆเบิ่งนะคะ อู้หนูชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลย นะคะพี่พี่อ่ะก็ชึม ก็ชึม หนาฝนหนาฝนเนี่ยค่ะ เป็นห่วงกันแต่น้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นห่วงกันแต่หมาน้อยๆล่ะค่ะบ่แม่นหยังเลยค่ะ คือแบบยุ่งหลายค่ะบ่จังยุ่งแล้วคือแบบ เขาเอิ้นอิหยังขี้เข็บบ่เออ ขี้เข็บตะขาบน่ะข้อยบ่ฮู้ภาษาไทยเขาว่าจั่งใด <laughs> ชีวิต บ่จักขี้เข็บบ่จักงูแล้วคือแบบอยู่บ้านหนูน่ะเมื่อคืนเอานับได้ซะสามคืน สามคืนนี่ค่ะ แมวแมวอันเฮือนแม่ใหญ่ทั้ง <laughs> เฮือนแม่ใหญ่เพิ่นนะคะมันมันมากัดกันนะคะ แต่กี้เฮือนหลังนั้นก็บ่ค่อยมีคนมาอยู่ค่ะหนูหนูก็ไปอยู่กรุงเทพนะหนูก็ไปอยู่กรุงเทพก็เลยบ่ได้บ่ได้มาอยู่เฮือนหลังนั้น แล้วแบบนี้ คนบ่อยู่คนบ่อยู่แมวก็เลยมาอยู่แทนนะคะพี่น้องคะ แมวมันก็พากันมาอยู่นี่ มันก็บ่มีแนวกินอะไรแต่มันก็มาอยู่มันมานี่ <laughs> อันนี้ก็แบบกลางคืนมาก็กัดกันมันนี่โอ๊ย น้อยๆนี่ก็ย้านที่เรามันนี่กอดกันสั่นดอนๆอยู่ ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว้น บ่ได้นอนอิ่มค่ะพี่น้องกะอาศัยนอนกลางเว้นเอา อาศัยว่ากลางคืนบ่ได้นอนนะมานอนเศร้าเมื่อยเอาตอนมันนอนหลับค่ะ อย่าทำฉันนะ อย่าทำฉันนะอุ้ยชอบบรรยากาศตอนนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายเป็นเห็ดแบบ ฟอสเทสอะไรสักอย่าง อ่าเฮ้ยเนาะสวนก็บ่ได้ฮดดอกเฮ้ยเฮ้ยตัว <laughs> ว่าสิว่าสิเกี่ยวหญ้านะคะว่าสิเกี่ยวห้ญ้าแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าพ่อเฒ่าเพิ่น
มันโอ ย มัน
ติดแล้วนะคะ
มันไง ไง
เครื่องตัดหญ้าพ่อเฒ่าติดแล้วก็เลยก็เลยบ่ได้เกี่ยวค่ะพ่อเฒ่าก็ตัดเอาให้งัวเรียบร้อยแล้วค่ะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็เอาเอาหญ้าให้งัวเอาน้ำให้งัวเรียบร้อยแล้วค่ะ จังหน่อยแต่เฮาก็เมื่อ บ่ได้มาเล่นทงนี่หลายมื้อแล้วนะคะ พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยให้น้องลูกชิ้นมาส่ง ให้น้องลูกชิ้นมาส่งก็เลยได้มาเล่น ก็บ่มีก็บ่บ่ฮู้ว่าสิเมื่อได้บัดนี้ ว่าสิอันเข็นรถเอาใส่รถเข็นละเมื่อ <laughs> บ่ทนอุ้มกันดอกคือ โอ้ย เข้าสู่หน้าฝนแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ <laughs> ก็จบคลิปดีกว่า ก็สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายพี่ๆหน่อย
บ๊าย
บ๊ายบายพี่ๆ
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย
ไอ้หัวหยอง หัวหยอง หัวหยอง